ให้เวลาปวดสะโพกเนี่ยนะเวลาเรารักษาเราดัดเส้นอย่างนี้ใช่ไหม ดัดอย่างนี้ ถูกไหม ดัดนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ลองดัดอย่างนี้ สองท่าที่อาจารย์สอนให้เนี่ย หนึ่ง ตึงก่อนเราค่อยนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้คือเราทำให้ถ้าเกิด อยู่คนเดียวทำยังไงเราก็ต้องไปสอนด้วย ไปบ้านนะ ชันเข่าขึ้น เขาปวดซีกซ้ายแบบนี้นะเราก็เอาขาซ้ายเนี่ย ไปทำที่บ้านด้วยจะได้หายเร็วอย่างนี้นะ เอามือลอดช่องนี้มา ประสานอย่างนี้เห็นไหม เราก็ลองดึงเข้าไป ดึงเข้าไปตึงยังพอตึงเสร็จแล้วเขาก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่คือเขาทำเองนะไม่ใช่ว่าให้เราไปจับเขาก็ผ่อนลองเองทำเองสิลองทำเองนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้คือท่าที่ให้ไปทำที่บ้านจำไปด้วยไปสอนด้วยไม่ใช่ว่าเราพึ่งแต่เรานะง่ายๆโอเค